Let's go.
นี่ครับตรงที่
Ku buka cerita kisah empat sekawan Daraya orang Iban penuh macam pahlawan.
ว่ามีรอยผมก็ได้เอาขี้เลื่อยและ กาวร้อนอุดครับ
Semua dari Sarawak.
ก็ประมาณนี้แหละครับ นานาถ้าท่านไหนสนใจ
Kisah ini bermula, kisah ni kehidupan susah senang.
ก็ สวัสดีครับ สวัสดีนะนักยิงปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมหนุ่มนอกก็ไม่ได้ออกหมายอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็ได้ทำหน้าไม้ใหม่ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาหน้าไม้มาให้นานาได้ชมกันว่า เผื่อมีท่านไหนสนใจอยากสั่งงานผม ครับ สั่งทำนี้ผมก็รับทำครับ พันท้ายเฉพาะพันท้ายก็ทำทั้งหมดครับอยากได้สนใจอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ในหน้าไม้เก่าผมก็ได้หักไปแล้วเรียบร้อยก็รางหักครับ ได้ทำมันใหม่เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับ เป็นไม้มะค่าแต้ครับรางประดู่แต่เป็น ไม้มีตำหนิครับ ทั้งรางทั้งท้ายเพราะว่าทำไปใช้เองเนาะก็ไม่ได้อะไรครับ เพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าผมก็ไม่กล้าเอาให้เพราะว่ามันเป็นของตำหนิครับ ไปแล้วครับนะเดี๋ยวพาไปดูหน้าไม้ ติด0เล็ง ลำใหม่ของผมครับล็อกออโต้ตัดเองตัวใหม่ตัดเองหมดเลยครับ แล้วก็ ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัดเองไกลตัดเองล็อกออโต้ตัดเองตัดเองหมดครับ เนื่องจากว่าเราเป็นคนงบน้อยครับ ก็เลย เผื่อ มันใช้ได้ครับ ก็ประมาณนึงอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับว่า เป็นรูปร่างลักษณะยังไง ไปเลยครับนะ นี่ครับ ตรงที่ว่ามีตำหนิผมก็ได้เอาขี้เลื่อยและกาวร้อนอุดเข้าไป ครับ ท้ายมีตำหนิเนาะนี่ศูนย์ก็ตัดเองครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ไกลก็ไกล มาประกอบเองครับ ตัดมาประกอบเองของน้าไลลาครับ ครับ อันนี้ล็อกออโต้ผมก็ตัดเองครับ เป็นล็อกออโต้แบบใหม่เนาะ ครับ เดี๋ยวผมทำคลิปวิธีการทำไว้ให้อยู่ครับ เข้าไปดูกันได้ครับ เดี๋ยว ผมลงคลิปไว้ให้ดูคลิปหน้าครับ ล็อกออโต้แบบใหม่เนาะเดี๋ยวผม มาแนะนำวิธีการใช้งาน เดี๋ยวรีวิวไปก่อน ครับของผมงานผมก็ประมาณนี้ครับนี่ตรงรางที่บอกว่าไม่ตำหนิ ผมไปเอารางมือสองมาผม ก็คือมีน้าเขาถอดทิ้งผมรับมาเผื่อได้ใช้เอง นี่ครับ ศูนย์หน้าก็ตัดเองครับ เป็นพระอาทิตย์อะไรผมก็ไม่รู้ผมก็เจาะไปมั่ว ครับ ก็ประมาณนี้ครับหน้าไม้ผมนะหน้าไม้ติดเล็ง ระยะชักอยู่ที่70ครับทิ้งปลาย45เนาะ ครับ
Peace. Jangan lupa support-support guys. Kawan-kawan
นี้
from Sarawak.
Genial, sayang sekali.
ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่ง ครับด้านนี้มันไม่มีรอยตำหนิเนาะท้าย มันก็สวยนะครับเป็นมะค่าแต้เนาะ มะค่าแต้ รางประดู่ออกม่วงๆเข้มๆหน่อย ครับ เซฟข้างนิ่มๆครับ ช่วงนี้ก็รับงานอยู่นะครับรับงานอยู่ ถ้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ยังไม่ทันได้เอาออกไปลองเปิดตาเลยครับ ก็ ประมาณนี้ครับหน้าไม้ผมเนาะ ดูภาพรวมทรงมันก็ได้อยู่นะ ทรงมันได้อยู่ งานผมก็ประมาณนี้แล้วครับนานาถ้าท่านไหนสนใจ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับอันนี้ก็ เป็นของลูกค้า ครับของลูกค้ากำลังประกอบครับประกอบแล้วก็จะจัดส่งให้ ครับ ก็ประมาณนี้ครับภาพรวม โอเคมากหน้าไม้ลำนี้ ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับก็ พอได้พูดคุยกับเขาอยู่ <laughs> ถ้าเราไม้ทีเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็พานั้น นานามาชมหน้าไม้ผมเพิ่งเสร็จครับเพราะว่าลำนี้มันได้หักไปแล้ว ลำเก่าผมคอมันหักครับเนี่ย ตรงนี้มันหัก แตกเลยเนี่ย ไอ้ที่มันยึดกันอยู่ได้เพราะไส้รางครับ อยู่ได้เพราะไส้รางนะ ครับงานนี้ก็ จะส่งให้พรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูอีกครับ ระหว่างนั้น ก็ ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว ผมจะทำ ผมจะลงคลิปไว้ให้ดูครับวิธีการทำล็อกออโต้นะ มาสาธิตให้ดูลืมเลย ครับ ล็อกออโต้แบบใหม่นะครับนั่นนะเนี่ย แบบไม่ต้องกดนะ ก็สไลด์ออกได้เลยเนี่ยเห็นไหม ใช้งานง่ายครับเนี่ย ครับ ใช้งาน เนี่ย ใช้งานง่ายมากเดี๋ยววิธีทำเนี่ยผมลงคลิปให้ดูคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมทำ คลิปให้ดูเนาะ เผื่อนานาท่านไหนสนใจอยากทำล็อกออโต้ แบบนี้ครับมันก็งบน้อยครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะ ก็มีสแตนเลสหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะเนาะเสียงไกลก็กริ๊งกริ๊งครับ ครับก็ประมาณนี้ครับนานะก็ไม่มีอะไรมากผม ก็ฝากผลงานด้วยนะครับนานะเผื่อท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ ผม หนุ่มบ้านนอกวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปเปิดตาลำนี้ครับเดี๋ยวพานานาไปเปิดตาครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมหนุ่มบ้านนอกด้วยนะครับนะก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้ไปเปิดตากระบอกนี้ครับ ช่วงนี้สบายกำลังเดือดครับอยู่ สมุทรสาคร ครับก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มบ้านนอกด้วยครับ สวัสดีครับ